สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง BikerMan นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังขับรถไป อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เพื่อไปกางเต็นท์ที่ บ้านเราริมเขื่อนสวนคุณดานะครับเขาสมญานามว่าปางอุ๋งระยองนะครับทุกคน ก็ไปดูรีวิวมาครับ ก็น่าสนใจนะ ผมก็เลย เตรียมตัวออกเลยครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ9 โมงกว่านะ ผมก็กำลังออกเดินทางครับ ระหว่างนี้ก็ ลุ้นอยู่นะว่าฝนจะตกหรือเปล่า เพราะว่า 2-3 วันวันนี้ฝนตกแบบมาต่อเนื่องเลยนะครับ เราก็ลุ้นนะว่าตอนขับรถไปนี่เราจะเจอหรือเปล่า หมายถึงเจอฝนนะ <laughs> คอยไปตกตอนที่เราไปถึงแล้วก็กางเต็นท์เสร็จนะครับ แบบนั้นก็ค่อยโอเคนะ แต่ถ้าตกตอนระหว่างขับรถเนี่ย ผมว่าไม่โอเคเท่าไหร่ มีหมอกด้วย สวยมากเลยทุกคน ใช้ได้เลยนะ มีบ้านอยู่แถวนี้เนี่ยโอ้โหฟินเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูพระนอนนะทุกคน ตอนนี้กำลังสร้างอยู่นะครับ สร้างอยู่ไม่เสร็จ นี่เป็นไง สวยนะทำเลสวยนะผมว่าถ้าไม่มีพวกเสาไฟนะครับ ใช้ได้เลยล่ะ ไปครับขับรถกันต่อเลย ดีครับ ผมไปสวนไอ้เนี่ยครับสวนคุณดา แล้วพี่ไปไหนกันครับ
ไปเกาะช้าง
อืมครับ เดินทางปลอดภัยครับ ครับ
สายเดียวกัน
อ๋อครับ โอ้ยจัดเต็มมากเลยครับ พี่มาจากไหนกันครับ
กรุงเทพครับ
อ๋อครับ ก็ พี่เขาไม่หยิ่งนะครับทุกคนเป็นกันเองมากนะนี่ครับมิตรภาพระหว่างการเดินทาง คนชอบเลยนะแบบนี้ <laughs> ทุกคนครับแล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ในอำเภอแกลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับฝนตกระหว่างทางนะผมก็ไม่ได้อัดคลิปมาให้ดูนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไง ตอนนี้ก็ยังมีฟ้าครึ้มๆอยู่นะครับแต่ว่า แถวนี้ยังไม่มีฝนลงเม็ดนะทุกคน เพราะว่าถนนยังไม่เปียกนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยโหเปียกเลยอะ ดูดิ คือที่ทุกคนเห็นแบบนี้คือแห้งแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมขับมานะโอ้โหเปียก เปียกยันไข่อะ <laughs> ตอนนี้ก็ เหลือระยะทางอีก40 กิโลนะครับเราก็จะถึงบ้านเราริมเขื่อนสวนคุณดาแล้ว ก็หวังว่าต่อจากนี้ฝนจะไม่ตกนะครับ ขอให้ตกอีกทีหลังจากตอนที่เรากางเต็นท์เสร็จนะครับทุกคน อันนี้ก็ขับรถยาวๆครับ ระหว่างทางนะครับเดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ดูนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างก็สวยนะผมว่าบรรยากาศเขียวๆดูแล้วรู้สึกแบบสดชื่นดี นู่นนะ สวยสวยสวยพี่สวย บ้านเราริมเขื่อนสวนคุณดาของเราจองเฟส1ไว้นะครับ ถ้าเฟส2เขาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะทุกคน ของเราเฟส1ตรงไปครับ และแล้วก็มาถึง บ้านเราริมเขื่อนสวนคุณดาเรียบร้อยนะครับทุกคน จะเหลือพื้นที่เราไหมนะ พื้นที่ตรงนี้ก็โอเคนะผมว่า คนเยอะนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปติดต่อ ที่กางเต็นท์กันก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ติดต่อที่กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาพื้นที่กางกันนะ ว่าเราจะกางกันตรงไหนดี เจ้าเป็ดเจ้าเป็ด ถึงแล้วครับ บ้านเราริมเขื่อนสวนคุณดานะครับ ตอนนี้ก็มีคนมากางเต็นท์อยู่ หนึ่งหลังนะครับข้างๆเรา ตอนนี้ผมกำลังลังเลเรื่องพื้นที่อยู่นะทุกคน ผมต้องการที่ใกล้ปลั๊กไฟแล้วก็พื้นไม่แฉะมากครับ <laughs> เพราะว่า ไม่อยากให้เต็นท์เปื้อนนะ ตรงไหนดีนะ เอาตรงนี้เลยแล้วกันนะทุกคน นี่ตรงนี้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นแบบ พื้นที่สูงนะครับตรงนี้ แล้วก็ ไม่ค่อยแฉะนะครับเดี๋ยวเราจะกางตรงนี้เลยแล้วกัน และแล้วตอนนี้ผมก็กางเต็นท์ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู พื้นที่โดยรอบนะว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวให้ดูข้างในก่อนครับห้องนอน <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ ของจะเยอะหน่อยนะครับทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูข้างนอกนะเพราะว่าตอนนี้มีคนมากางกันแล้ว ยังไงครับ ก็เป็นเต็นท์ของเรานะ ก็จะประมาณนี้นะครับเตียงของ ไม่ใช่เตียงที่นอนของเราในคืนนี้นะ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูรอบๆนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ พาไปดูพื้นที่การ กางเต็นท์เฟส1นะครับว่า เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คนก็ยังมากันเรื่อยๆนะครับ มีห่านด้วยทุกคน ฝั่งนั้นจะเป็นเต็นท์ของสาวๆนะครับ แต่เราไม่ไปนะ เป็นไงครับ และนี่ก็เป็นพื้นที่กางเต็นท์เฟส1ฝั่ง ทางเข้ามานะครับตอนนี้ก็เริ่ม มีคนมาเรื่อยๆนะครับทุกคน ส่วนใหญ่จะมาเป็นกลุ่มนะครับ มีแต่เรามาคนเดียวนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าแล้วก็ จุดติดต่อเกี่ยวกับการกางเต็นท์แล้วก็ชำระเงินนะครับ มีของขายด้านในด้วยนะครับเป็นพวกเครื่องดื่ม เบียร์แล้วก็ขนมนมเนย มีแทบทุกอย่างนะครับรวมถึงพวกมาม่า อะไรต่างๆส่วนตรงนี้ก็จะมีชิงช้าให้เล่นนะครับ ใครพาลูกพาหลานมาก็ มาเล่นตรงนี้ได้นะ โอเคครับต่อไปเราจะไปดูห้องน้ำกันนะ ห้องน้ำก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ จุดล้างจานจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นห้องน้ำที่แยกชายหญิงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในห้องน้ำกันว่า จะเป็นยังไง นี่ ก็ใช้ได้ครับส่วนตัวผมว่า ก็ไม่ได้สะอาดหรือว่าสกปรกเกินไปนะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน พูดเสียงดังไม่ได้นะครับอายครับ <laughs> รู้สึกอายนะครับ ทั้งอายทั้งเขินนะ นี่อันนี้เป็นจุดล้างจานนะครับ ไปครับต่อไปเราจะนั่งพักผ่อนกันก่อนนะ แล้วช่วงเย็นหรือว่าเช้าพรุ่งนี้เราจะมาดูกันอีกทีว่า ทำเลแล้วก็บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ แล้วตื่นเช้ามาเราจะเจอหมอกไหม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันทุกคน สวัสดีตอนเย็น เย็นหรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้ผมก็กำลัง ทำอาหารมื้อค่ำอยู่นะครับเป็น ไข่กระทะนะ นี่เห็นไหม ก็รู้สึกหิวนะครับตอนนี้ก็เลยมาทำกินนะ ตอนนี้เวลา สองทุ่ม42นะครับ ก็ เริ่มเงียบลงขึ้นมาบ้างแล้ว นี่ก็เป็นเต็นท์ข้างๆนะ ฝั่งนี้ก็มีนะ ต่อไปก็จะกินครับเพราะตอนนี้หิวนะ <laughs> ให้ดูอีกที นี่ อันนี้ก็ ข้าวของเครื่องใช้ของเรานะครับ โอเคเดี๋ยวผมกินก่อนนะทุกคน ตอนนี้มีแมวมาหาเรานะทุกคน ไปแล้ว ก็สวัสดียามเช้ากับทุกคน ตอนนี้เวลา 6:02 น.นะครับ เราก็เพิ่งตื่นมาได้สักพักนะ เรากำลังจะ กินกาแฟนะครับ แล้วตอนนี้หมอกก็เริ่มมาแล้วนะทุกคน เห็นไหมครับ หมอกมาแล้วหมอกมาแล้ว คิดว่าจะไม่ได้ดูซะแล้วนะ วันนี้นะครับ ผมว่าจะ ไปพายเรือเล่นกลางน้ำนะ แต่กลัวหนาวลังเลอยู่ ให้ดูหมอกนะ บรรยากาศดีมากนะครับ ตอนนี้แล้วก็เมื่อคืนนะ สวัสดีเช้าวันใหม่ครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาพายเรือเล่นนะครับ ข้างหน้าก็มีคนพายนะ ฝั่งนั้นก็มีครับ ตอนนี้ก็มีหมอกด้วยนะครับฝั่ง แต่ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็กำลังเดินทางกลับนะครับหลังจากที่ เก็บเต็นท์แล้วก็เก็บบรรยากาศ เสร็จเรียบร้อยนะ ก็มัวแต่เสียเวลากับการเก็บเต็นท์แล้วก็อุปกรณ์ครับก็เลยไม่ได้ ตื่นมา พาไปดูวิวรอบข้างสักเท่าไหร่ มากางเต็นท์ยังไม่หายเหนื่อยเลยนะเก็บอีกแล้ว ไปครับต่อไปเราก็ขับรถกลับกันนะ เดี๋ยวผมจะแวะพาไปดูสันเขื่อนหน่อยนะครับ นี่สันเขื่อน ก็ใช้ได้นะผมว่า ไปพอเป็นพิธีนะทุกคน สวยนะ แต่ไม่ได้จอดถ่ายรูปนะครับแค่พามาดูเฉยๆนะ สวยสวย บรรยากาศน่าพักผ่อนดีครับ ไปต่อไปเราดิ่งรถกลับยาวๆเลยครับ